ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาซ่อมไดโว่นะครับ อาการก็คือเสียบปลั๊กแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เสียงอะไรก็ไม่มี เหมือนไฟไม่เข้าอะครับ หน้าตาข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้สนิมเต็มเลย สงสัยน้ำเข้าแล้วละมั้งแบบเนี้ย ส่วนมากซีลมันจะเอาน้ำไม่อยู่แล้วน้ำเข้ามอเตอร์ก็จะเสียไปในที่สุดนะครับ แต่ว่าก็จะมาเช็คดูก่อนเจ้าของก็บอกว่า อยู่ดีๆมันก็หยุดไปเองเฉยๆเราก็จะมาเช็คสายปลั๊กก่อนนะครับ ว่าสายปลั๊กพร้อมใช้งานหรือเปล่า สีน้ำเงิน สายใช้ได้นะครับ ก็จะเหลือสีน้ำตาล สีน้ำตาล สีน้ำตาลไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่าอันนี้มันเป็นกับสายปลั๊กแล้วนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับตัวปั๊ม ก็จะมาทำการเปลี่ยนปลั๊กดูนะครับ ถอดปลั๊กออกมาก็จะเห็นแบบนี้นะครับ ลูกค้าเขาไปต่อเอง แบบนี้ก็แสดงว่า จะมีไฟวิ่งลงตัวถังได้นะครับ ถ้าเราพลิกข้างที่มาโดนลายไฟก็จะวิ่งลงตัวถัง อาจจะโดนไฟดูดด้วยนะครับ อันนี้เป็นสายดินไม่ต้องต่อนะครับ ถ้าเราไม่มีปลั๊กที่มันเป็นสามขาเราก็ไม่ต้องต่อ อันตรายจริงๆ หลังจากที่ต่อสายปลั๊กเสร็จแล้วก็มันได้รื้อแล้วก็เปลี่ยนแคปไปด้วยในตัวเลยนะครับ ค่าก็ลดลงเยอะแล้วครับ ต่อสายปลั๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาลองดูนะครับ สายขาดในจริงหรือเปล่า โอเคครับใช้ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมในการซ่อมไดโว่นะครับ สวัสดีครับ